มาขี่เฮือ มันร้อน <laughs> ไหม้เบิดแล้ว
หลังจากเบิ่งน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้วเนาะ หน้าน้ำตกไหลแรงแรง สาวตุ้มก็พาพี่น้องมาลงเรือเด้อพี่น้อง เราสิไปชมริมน้ำทั้งสองฝั่งเนาะ คนขับเรือก็เป็นไกด์ เพิ่นก็เว้าแจ๊ะแจ๊ะนั่นล่ะ แต่ว่าสาวตุ้มเอาเสียงเลาออก แล้วก็สาวตุ้มเป็นผู้เว้าให้พี่น้องฟัง ไกด์เพิ่นว่าแม่น้ำไรน์เป็นแม่น้ำกั้นระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศเยอรมัน การแบ่งเขตของแผ่นดินเนาะ แผ่นดิน <laughs> แผ่นน้ำ ก็สิเอาตามร่องน้ำลึก ฝั่งพู้นเป็นทางประเทศเยอรมัน ฝั่งพี้เป็นทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าซั้น แต่ว่าพี่น้องสองฝั่งก็เล่นน้ำได้ทั้งสองฝั่งพี่น้อง เนื่องจากอากาศมันร้อนเนาะ พี่น้องก็สิเห็นคนเล่นน้ำ แล้วนี่ก็เป็นเรือนชานบ้านช่องอยู่นำริมน้ำเนาะ เป็นวิวบรรยากาศ ผู้ใดเป็นเจ้าของเรือนเนาะ อยู่ซุมื้อก็สิเบื่ออยู่ก็บ่จัก แต่ว่าเราโดนโดนมาเห็นก็ว่า โอ้ คือบรรยากาศดีแท้นะ อวยหน้าลงน้ำเห็นวิวงามงาม น้ำมันสิเป็นขี้ตำปวกเด้อพี่น้อง เวลาเรือแล่นกายพี่น้องสิเห็นขี้ตำปวกเนาะ เพราะว่าน้ำมันตีมาตั้งแต่เนี่ยขี้ตำปวก อั่น น้ำมันตีมาตั้งแต่พู้น หน้าน้ำตกพู้น พอมันมาฮอดพี้แล้วมันก็กลายเป็นขี้ตำปวกเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้สกปรกมากมายหยังดอก น้ำ น้ำมันบ่ได้เสียนั่นนะ น้ำมันเขียวใส จั่งคลิปก่อนนั้นก็สิเห็นปลาเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ เขาเจ้าก็เอาสวิงช้อน มีผู้ซิดเบ็ดอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าปลามันเสยเนาะ มันบ่กินเบ็ด มัน มันอิ่มแล้วติรึจั่งใด เนี่ยสิเห็นคนลอยน้ำเนาะพี่น้อง บ่แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นเดะ เป็นผู้เฒ่าก็มี อั่น จักเพิ่นเอาหยังใส่ขารึมันจั่งใด เห็นแต่ตัวลอยแต่ว่าบ่เห็นอั่น บ่เห็นแนวชูชีพเนาะ รึเอาห่วงยางใส่แอวบ่รึมันจั่งใด เพิ่นก็สิเล่นแช่อยู่ในน้ำหั้น ผู้ลางคนก็โบกไม้โบกมือเนาะ ผู้ลางคนก็เล่นอยู่ริมน้ำ ผู้ลางคนก็ลอยอยู่ในน้ำคักคักแด่แด่อยู่เดะ คือบ่ย้านเรือตำบุนี่ <laughs> สาวตุ้มก็ย้านใบพัดเรือนั่นแหล้วเนาะ มันมาปั่นขา เบิ่งน้ำไป เบิ่งลงเรือล่องไปเนาะ ไกด์เพิ่นก็เว้าแนวนั้นแนวนี้สู่ฟังนี่ล่ะ ส่วนหลายก็สิเป็นประวัติแล้วก็เป็นการแบ่งเนื้อที่ของน้ำนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวตุ้มก็ดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นั่งเรือไปนี่สาวตุ้มก็คิดไปดอกว่า โอ้ ห่าเทื่อแข้มันตีฟาดหางลงมานี่ สาวตุ้มก็สิถูกแข้กินเดะว่าซั้นเดะ หรือว่ามีพญานาคโผล่โผล่ขึ้นมา โว้ย <laughs> คิดไปซั้นดอกหวา อันนี้ก็สิเป็น อั่น เดิ่น <laughs> เป็นเดิ่น เขาเจ้าก็พากันมาอาบแดด ร้อนก็ลงเล่นน้ำเนาะ มีสนามเด็กเล่น มีโอนศิลา มีดกเดืองด่าง เนี่ย ผู้เล่นน้ำก็เล่นไป ผู้เล่นโอนศิลา สนามเด็กเล่นก็เล่นไปเนาะ มีปิ้ง มีจี่ แต่ว่าห้ามดังไฟ เอา อั่น แนวใช้ไฟฟ้ามาได้อยู่ ต่อไฟมาแต่ไสสาวตุ้มก็บ่รู้ แต่ว่าสาวตุ้มเห็นเพิ่นปิ้งเพิ่นจี่ซี้นกันอยู่เนาะ อันนี้คือขากลับแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวตุ้มมีเวลาแค่ซาวนาที หนึ่ง การทำเรือเพิ่นก็สิปิดแหละ สอง มันก็ห้าโมงแลงแล้วเนาะ ก็สิกลายไปหน้าน้ำตกอีกเบิ่งทรง เพราะว่าสาวตุ้มถามคนขับเรือเนาะว่า เจ้าสิพาไปเรืออยู่บ่ว่าซั้น ไปอยู่ใจเย็นเย็น ฉันจัดให้อย่าสปากว่าซั้น เอ้า เธอบ่เว้าโปรแกรมมันฉันก็ถามเธอนั่นตั่วเนาะ สิมาว่าอิฉันทำไมซั้นดอก <laughs> เออเออเออ สิพาไปดอกว่าซั้นเลาว่า เรือใหญ่ก็กินน้ำลึก เรือน้อยก็กินน้ำเอาะเจาะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเรือบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว คนก็มีบ่ฮอดสิบคนเดะ สาวตุ้มก็แล่นหน้าแล่นหลังเดะ ตื่นเต้นหวาดเสียวเนาะ หน่อยหนึ่งออกไปนั่งทางนอก หน่อยหนึ่งเข้ามานั่งในเรือ เว้าก็เว้าสาวตุ้มใช้เวลาเดินทางหกชั่วโมง เที่ยวฮอดบ่รอบน้ำตกซ้ำเดะ ไปยืนเบิ่งอยู่แต่บ่อนชานเรือนนั่น บ่อนสาวตุ้มถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั้น คันสิย่างวนไปพู้นเพราะว่าแดดเผา แดดคักอีหลีพี่น้อง นั่นน่ะเทิงหมาเทิงคนเดะเล่นน้ำ อันนี้ก็เรือนริมน้ำคือสาวตุ้มบอกหั้นล่ะ ผู้แช่น้ำก็แช่ ผู้ขับเรือเล่นก็ขับ แล้วสิมีผู้ชายคนหนึ่งเลาเคลียร์หญ้า เลาตัดหญ้าแล้วแล้วเลาก็ตากแดดไว้เนาะ บัดนี้เลาก็สิมาเฮ็ดเป็นท่อนท่อนเนาะ เอาไว้ให้งัวให้ควายเลา น่ะเห็นบ่ผู้ชายคนนั้น เลา เลาปีนหญ้าตากแดด อันนี้สวน สวนสาธารณะบ่แม่นสวนดอกไม้นี่นะ แล้วก็เป็นเรือนชานบ้านช่อง อันนี้เป็นเรือแหววหวานแหววเนาะสีชมพู ส่วนสาวตุ้มนี่ขี่เรือสีฟ้า ตอนนี้เพิ่นก็พาสาวตุ้มกับคณะทัวร์เนาะ ล่องน้ำ เป็นขากลับสิเข้าไปหน้าน้ำตกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งสิต้องให้ทันเวลาที่เรือสิปิดทำการเนาะ โอ๊ย ขอนไม้กับเรือ ลอยมาแต่ไสขอนไม้ น้ำเขียวเขียวพี่น้อง มันใสอะเนาะ มันก็เขียว เดะ สิมีขี้ตำปวก ขี้ตำปวกภาษาอีสานวันละคำ ภาษาไทยก็คือ ภาษาไทยแม่นหยังน้อบาดนี้น้อขี้ตำปวกพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์ไว้แหน่เด้อ ขี้ตำปวกมันเป็นโฟม มันเป็นฟองหั้นนะ น้ำมันเป็นฟอง โอ้ เพิ่นพามาทางหน้าน้ำตกอีกเดะพี่น้อง สาวตุ้มก็ได้อยู่แต่บ่อนซานบ่อนมีธงสวิสหั้นล่ะ รถบ่ได้ไปทางพู้นบ่อนทางซ้ายมือหน้าจอน่ะมันสิมีหม้องขึ้นไปธงปลิวแว่แว่อันสูงสูงนั่นอีกอันหนึ่ง สิได้โง่กลับคืนเมืออีกก็บ่จัก สิได้ไปอีกอยู่ก็บ่จัก คันแม่นมาก็สิมาหน้าหิมะเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอั่นน้ำตกยามหิมะตกมันสิเป็นแบบใด คันแม่นหลบมาอีกหวา แต่ว่าบ่ายสามโมงก็มืดแล้ว คันแม่นมาก็เมือฮอดบ้านก็สิหนาวสิเหน็บเดะเนาะ ได้ใกล้ชิดน้ำตก ได้สัมผัสความเย็นชุ่มฉ่ำของน้ำเนาะพี่น้อง อาจสิเป็นสาเหตุหนึ่งให้สาวตุ้มบ่สำบายก็ได้ เพราะว่าอากาศมันร้อน บัดนี้ละอองน้ำมันก็มาถูกเนาะ คือจั่งถ้วย คือจั่งหม้อเราร้อนร้อนน่ะเนาะ บัดเราเอาเปิดน้ำใส่มันก็ดัง คิงก็เลยร้อน สาวตุ้มเป็นคิงหุ่มหุ่มพี่น้องเอ้ย คอก็บ่ทันเซาเจ็บอยู่เดะยังไอ แต่ว่าไอน้อยลงแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยัง เจ็บคออยู่เนาะ ลึดน้ำลายลงนี่บาดจ๊วดโลดเดะ เนี่ยน้ำตกพี่น้อง อย่างงามเลย ประทับใจในการมาเที่ยวน้ำตกเที่ยวนี้เนาะ แต่ว่าสาวตุ้มเบิ่งเทิงเทิงมันเป็น อันนี้ด่านศุลกากรไรน์เด้อพี่น้อง ด่านเก็บศุลกากร งามงามขึ้นไปเทิงเทิงหั้น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อนุญาตให้ถ่ายเนาะ สาวตุ้มก็แค่เข้าไปย่างแล้วก็บ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วนี่เพิ่นก็สิพาสาวตุ้มเข้าไปฝั่งที่มันเป็นท่าเรือเนาะพี่น้อง เสร็จสรรพจากหั้นก็สิได้ขี่เรือสีแดงกลับไปฝั่งทางพู้น ขึ้นรถไฟไปหาโรงแรมเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวตุ้มก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำเด้อพี่น้อง จั่งสิได้เห็นคลิปของสาวตุ้มสินำมาอีก รับรองความสวยงามแล้วก็ความตื่นเต้นหวาดเสียวเนาะ สาวตุ้มสิไปสรรหามาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนมักไปเนาะ ยังอีกหลายโปรแกรมหลายหม้องหลายบ่อนที่สาวตุ้มสิพาพี่น้องไป ถ้าว่าให้สาวตุ้มว่างจากภารกิจการงานซะก่อนเนาะ การเฮ็ดช่อง YouTube ก็เป็นงานรองเนาะ เป็นงานรอง ส่วนงานหลักสาวตุ้มก็ต้องดูแลครอบครัวเนาะ ดูแลลูกๆ แล้วก็เฮ็ดงานประจำเจ้าของ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวตุ้มขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีพี่น้อง